หนุ่มหล่อจ้างคนช่วยหาแฟน สุดท้ายได้ลุงแก่มาเป็นเมีย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยกัน สปอยขำๆสำหรับคนขี้เกียจดู วันนี้เราจะมาสรุปซีรีส์จากช่อง YouTube Original เรื่อง Weird City เมืองคนแปลก ใน episode ที่มีชื่อว่า The One สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะรู้จักกับช่องเรา อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ ในอนาคตที่ไม่ไกลจากนี้นัก สังคมมนุษย์ถูกแบ่งแยกออกจากกันเป็นสองส่วน คือพวกที่ถูกเรียกว่าคนด้านบน และพวกที่เป็นคนด้านล่าง โดยการสร้างกำแพงมาขวางทั้งสองฝั่งเอาไว้ และเรียกมันว่า The Line สังคมด้านล่างนั้นอยู่อาศัยกันแบบคุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ไม่ถึงกับย่ำแย่แบบสลัม จริงๆ แล้วมันแทบจะเรียกว่าเหมือนสังคมปกติแบบที่พวกเราใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวันนี้ แต่โลกด้านบนนั้นกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในโลกด้านบนนั้นเราก็อยู่ในเมืองแห่งอนาคตที่เต็มไปด้วยสีสันมากมาย ผู้คนแต่งตัวสวยงาม ใช้ชีวิตหรูหราหมาเห่า เพราะมีเทคโนโลยีระดับสูงต่างๆ มากมายที่จะคอยบอกให้เราทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกินที่ไหนดี ควรเข้าห้องน้ำตอนไหน ออกกำลังกายกี่โมง หรือแม้กระทั่งจะรักกับใครได้บ้าง ดูราวกับว่าหลุดออกมาจากเกม Cyberpunk 2077 ยังไงอย่างนั้น พระเอกของเรื่องมีชื่อว่าสตูแม็กซัม สตูเป็นหนุ่มวัยรุ่นหน้าตาดี อาศัยอยู่ที่ฝั่งด้านบน ที่จริงแล้วเขาเคยเป็นคนมาจากด้านล่างมาก่อน แต่เพราะพ่อแม่ของสตูนั้นได้คิดค้นโปรแกรมสุดเจ๋งขึ้นมา จนมันโด่งดังและก็มีผู้คนที่โลกชั้นบนใช้กันทุกคน ทำให้ครอบครัวของสตูร่ำรวยและก็ได้ย้ายขึ้นมาอยู่ที่ด้านบน สตูเป็นคนที่มีนิสัยน่ารัก เข้ากับคนได้ง่าย เด๋อด่าบ้างบางเวลา และก็ชอบมาสายอยู่เสมอ วันนี้สตูนัดกับเพื่อนเพื่อมาดื่มกันตามปกติ เพราะวันนี้เพื่อนสนิทของเขาได้พาแฟนมาแนะนำให้รู้จัก ในโลกยุคนี้การจะคบกับใครนั้นไม่เกี่ยงกับเพศหรือหน้าตา แต่จะถูกคัดมาให้แล้วตั้งแต่เกิด จากการตรวจเลือด DNA ว่าใครนั้นเหมาะสมกับเรามากที่สุด แต่การคัดสรรนี้ก็มีแค่เฉพาะคนที่โลกด้านบนเท่านั้น ส่วนคนที่ด้านล่างนั้นยังไงก็ต้องออกเดทและตามจีบกับคนที่ตัวเองชอบอยู่เหมือนเดิม เมื่อแฟนของเพื่อนสตูถามว่าเขาแต่งงานหรือยัง สตูจึงตอบไปตามความจริงว่าเขาเคยเป็นคนที่โลกด้านล่างมาก่อนทำให้เขาไม่ได้รับการจัดหาคู่รักเอาไว้เหมือนกับคนด้านบนคนอื่นๆ และตัวเขาเองก็ยังไม่มีใครที่อยากจะเดทด้วย เพราะว่าสตูรู้สึกว่าการออกหาคู่เดทนั้นมันน่ากลัวเกินไป จนเขาไม่กล้าจะไปจีบใคร อยู่ๆก็มีผู้ชายที่มาดื่มที่นี่เหมือนกันบังเอิญได้ยินสิ่งที่กลุ่มสตูคุยกัน เขาก็เลยเดินมาแนะนำสตูว่า นายรู้จักกับเว็บ The Ones That's the One หรือเปล่า มันเป็นเว็บหาคู่สำหรับคนที่มาจากโลกด้านล่าง แต่ก็การันตีว่าจะได้คู่ที่เหมาะสมกับตัวเองทุกคน 100% และคนแนะนำก็บอกว่าเขาเองก็ได้เมียมาจากเว็บนี้เหมือนกัน พร้อมทั้งเปิดเว็บให้สตูดู เมื่อเว็บฉายโฆษณาขึ้น มันก็เป็นภาพของหนุ่มคนหนึ่งแนะนำให้รู้จักกับรายละเอียดของการหาคู่ บริษัทนี้เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับคนด้านล่างที่ไม่เคยได้รับการจัดหาคู่มาตั้งแต่เกิด โดยจะใช้วิธีการตรวจ DNA และเลือด พร้อมกับคำถามเฉพาะทางเพื่อหาคู่ที่เหมาะสมให้ ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับคนอื่นๆในโลกด้านบนทำกัน โดยมีดรมาจารีเป็นคนออกแบบอัลกอริทึมที่ใช้ในการหาคู่ ซึ่งได้รับการการันตีมาแล้วมากมายจากคนหลายคู่ว่ามีแฟนแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศไหน หรือว่าอายุเท่าไหร่ก็ตาม เช้าวันต่อมาสตูตัดสินใจไปที่บริษัทเดอะวัน และก็มีชายหนุ่มในชุดกาวสีขาวหน้าตาเหมือนกับคนในโฆษณาเดินเข้ามาทักสตูและก็พาสตูเข้าไปทำการทดสอบ สตูตื่นเต้นเล็กน้อยและเขาเองก็ไม่รู้สึกว่าจะเชื่อได้มากแค่ไหน นักวิทยาศาสตร์เริ่มถามคำถามประหลาดๆกับสตูอย่างต่อเนื่องและในที่สุดสตูก็ทำการทดสอบสำเร็จและก็จ่ายเงินไป บริษัทแจ้งว่าคนที่เหมาะสมกับสตูจะไปพบเขาที่บ้านคืนนี้เที่ยงคืนตรงให้เตรียมตัวรอไว้ได้เลย คืนนั้นสตูกลับมานั่งรอที่บ้านและแอบตื่นเต้นว่าจะมีใครมาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสาวหน้าตาแบบไหนกันที่จะเหมาะสมกับเขาทั้งนิสัยและ DNA นาฬิกาดังเที่ยงคืนเป๊ะและเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น สตูรีบวิ่งเข้าไปเปิดประตูทันทีและภาพที่ปรากฏก็คือชายสูงอายุที่น่าจะแก่พอที่จะเป็นลุงหรือแม้กระทั่งเป็นปู่ของสตูได้ สตูถามชายแก่ไปว่าเขาต้องการอะไรในทำนองว่าลุงมาผิดบ้านหรือเปล่าและชายแก่ก็แนะนำตัวไปว่าเขาชื่อว่าเบิร์ด และเบิร์ดคือคนที่ทางบริษัทจัดหาแฟนจะส่งเขาทั้งคู่ให้มาพบกัน เบิร์ดถามสตูว่าสตูเป็นเกย์หรือเปล่าเพราะเบิร์ดเองก็ไม่ได้เป็นเกย์ ดูเหมือนทั้งคู่นั้นจะไม่ได้เป็นเกย์เลยแต่ทางบริษัทน่าจะส่งมาผิด ทั้งสองคนก็เลยเซ็งๆและก็คิดว่าวันรุ่งขึ้นจะไปขอเงินคืนจากบริษัท สตูเองก็แอบเซ็งและก็บ่นกับเบิร์ดไปว่าเขาเองก็น่าจะมีแฟนได้แล้วแต่ก็ยังหาไม่เจอใครสักที และทั้งสองคนก็เลยได้พูดคุยเรื่องทั่วไปรวมถึงเรื่องที่สตูเองก็เคยเป็นคนด้านล่างมาก่อน และดูเหมือนว่ามันจะเป็นการคุยที่ถูกคอมากๆด้วย ก่อนที่เบิร์ดจะขอตัวกลับนั้นสตูเลยอาสาขอเลี้ยงข้าวเบิร์ดเพื่อเป็นการตอบแทนการเสียเวลาของเบิร์ดที่ยอมให้เขาได้ปรับทุกข์ด้วย เพราะว่าสตูนั้นเคยเป็นคนด้านล่างมาก่อนเขาก็เลยชวนเบิร์ดไปกินข้าวที่ร้านอาหารของด้านล่าง ซึ่งบังเอิญที่ร้านนั้นก็เป็นร้านประจำของเบิร์ดที่ชอบไปกินบ่อยๆด้วยเบิร์ดก็เลยตกลงไปในทันที เมื่อมาถึงที่ร้านแอลเจ้าของร้านที่เป็นคนหน้าบูดอยู่ตลอดเวลาก็มารับออเดอร์ แล้วก็บังเอิญอีกที่ทั้งเบิร์ดและสตูต่างก็ชอบกินอาหารเมนูเดียวกัน ทั้งสองคนยิ่งคุยกันยิ่งถูกคอ เบิร์ดเล่าให้ฟังว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้วและมีลูก2คนแต่เมียของเขาตายไปเมื่อหลายปีก่อนสุดท้ายพอเริ่มทำใจได้ก็เลยตัดสินใจจะมาลองใช้เว็บหาคู่ที่เดียวกันกับสตู หลังกินข้าวเสร็จทั้งสองคนก็ร่ำลากัน จะกอดกันก็ไม่ได้จะจับมือกันก็แปลกๆแต่ที่แน่ๆทั้งสตูแล้วก็เบิร์ดต่างก็มีค่ำคืนที่ดีมากๆเมื่อเทียบกับหลายๆคืนที่ผ่านมา เช้าวันรุ่งขึ้นสตูกลับไปที่บริษัทจัดหาคู่เพื่อไปขอเงินคืน ในบริษัทนั้นไม่มีใครอยู่เลยนอกจากดร.มาจอรีผู้ควบคุมอัลกอริทึมซึ่งกำลังนอนหลับอุตุด้วยความขี้เกียจอยู่ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงของเบิร์ดที่มาขอเงินคืนด้วยเหมือนกันตะโกนทักทายสวัสดีขึ้นทำเอาสตูตกใจ และเบิร์ดก็ตกใจ ดร.มาจอรีเองก็ตกใจ ทั้ง3คนกรี๊ดลั่นพร้อมกันก่อนที่ดร.มาจอรีจะรีบวิ่งหนีขึ้นลิฟต์ออกไปจากห้องเพราะว่าไม่อยากคืนเงินลูกค้า สรุปแล้วทั้งเบิร์ดและสตูก็ไม่ได้เงินคืน เบิร์ดและสตูมองหน้ากันด้วยสายตาแปลกๆ สตูไม่รู้จะเอาไงต่อดี ก็เลยชวนเบิร์ดไปกินข้าวอีกรอบ และแล้วทั้งสองคนก็ลงเอยบนเตียงด้วยกันแบบงงๆ แม้จะไม่เข้าใจว่าอะไรดลใจให้พวกเขาสองคนมีเซ็กกัน แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีความสุขเอามากๆ เบิร์ดและสตูเริ่มคบหากันตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองคนรักกันมาก ตัวติดกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะไปที่ไหน ทำอะไร กินอะไร ราวกับว่าโลกใบนี้มีแต่สีชมพู หลังจากคบหาดูใจกันได้ไม่นาน สตูก็พาเบิร์ดไปรู้จักกับพ่อแม่ของเขา เบิร์ดตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ด้วยพ่อวัยของเบิร์ดนั้นใกล้เคียงกับพ่อแม่ของสตูทำให้พวกเขาเข้ากันได้ดี และครอบครัวของสตูก็พอใจในตัวของเบิร์ดมาก และก็ยอมรับในการคบหากันของทั้งสองคน ต่อมาก็ถึงคิวของสตูที่จะต้องไปพบกับครอบครัวของเบิร์ด เบิร์ดมีลูกสองคน ส่วนภรรยานั้นตายไปแล้ว สิ่งที่สตูต้องทำก็คือพยายามเอาชนะใจลูกๆของเบิร์ดให้ได้ แต่ถึงจะไม่สำเร็จ เบิร์ดก็การันตีว่าเขาซึ่งเป็นพ่อยังไงก็ต้องบังคับให้ลูกยอมรับได้ สตูเข้าไปแนะนำตัวเองกับลูกๆของเบิร์ด ลูกทั้งสองคนนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งคู่ ชื่อว่าลิซ่ากับบุช ด้านของลิซ่านั้นโอเคกับคนที่พ่อรัก แถมยังอิจฉาที่พ่อได้แฟนหล่ออีกต่างหาก แต่บุชลูกชายนั้นกลับไม่ยอมรับในตัวสตู บุชนั้นแม้จะอายุมากแล้ว แต่ก็มีท่าทางที่เหมือนกับเด็ก7 ขวบก็ไม่ปาน เขาวิ่งหนีงองแงออกไปที่สวนหลังบ้าน ก่อนจะบอกกับสตูว่านายไม่ใช่แม่ฉัน ฉันไม่ยอมรับนายเป็นแม่หรอก สตูเข้าไปคุยกับบุชดีๆ สตูบอกกับบุชว่าฉันไม่มีทางจะแทนที่แม่ของนายได้หรอกนะ เพราะแม่ของนายน่ะคือคนที่ดีที่สุด พร้อมทั้งชวนบุชมาเล่นฟุตบอลด้วยกัน และสตูเองก็พยายามชวนบุชคุยเพื่อเปิดใจ จนในที่สุดบุชก็ยอมรับในตัวของสตู ยอมให้สตูคบกับพ่อของตัวเอง 6 เดือนต่อมา สตูและเบิร์ดแต่งงานกัน แถมรักกันมากด้วย ทั้งสองคนกำลังจะเตรียมตัวเพื่อฉลองวันคริสต์มาส แต่แล้วก็มีคนมากดกระดิ่งหน้าบ้าน ชายคนนั้นก็คือคนจากบริษัทหาคู่เดอะวันนั่นเอง เขามาแจ้งว่าทั้งสองคนนั้นคือความผิดพลาดของระบบ ที่จริงแล้วทั้งสองคนไม่ใช่คู่กัน และไม่ควรจะได้คบหากันตั้งแต่แรก เพราะที่จริงแล้วคู่ของสตูจะต้องเป็นน้องหมวยสุดน่ารัก ส่วนเบิร์ดนั้นจะได้คู่กับลุงแอลหน้าบูดเจ้าของร้านอาหารขาประจำแทน ทำเอาเบิร์ดแอบอารมณ์เสียนิดๆที่ยังไงตัวเองก็ต้องได้คู่กับผู้ชายเหมือนเดิม แต่เพราะการจับคู่ที่ผิดพลาดทำให้สองคนที่เหลือนั้นกำลังเป็นโสดอย่างโดดเดี่ยว ทางบริษัทจึงต้องทำให้เรื่องนี้กลับมาถูกต้องตามที่ควรจะเป็นอีกครั้ง แน่นอนว่าสตูและเบิร์ดนั้นไม่ยอมเลิกกันแน่ๆ เพราะทั้งสองคนรักกันมาก พวกเขาจะไม่ยอมจากกันเด็ดขาด แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยืนยันชัดเจนว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องเลิกกัน เพราะว่าระเบียบของเมืองด้านบนนั้น การจะคบหาใครได้นั้นจะต้องถูกกำหนดด้วยหลักวิทยาศาสตร์เท่านั้น และมันคือกฎหมาย หากพวกเขาไม่ยอมทำตาม ก็จะถูกบังคับให้เลิกกัน และก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายด้วย สตูและเบิร์ดจึงจำใจต้องเลิกกัน สตูนั้นจะถูกบังคับให้กลับไปคบหากับน้องหมวย ส่วนเบิร์ดนั้นจะต้องเดินทางไปต่างเมือง เพื่อไปตามจีบลุงแอลหน้าบูด ทั้งสองคนร่ำลากันด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง สตูเริ่มไปคบหากับน้องหมวย และก็พยายามจีบด้วยวิธีการต่างๆที่เขากับเบิร์ดเคยทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่ชอบ การไปกินไอติมด้วยกันในสวน แต่มันกลับไม่ work เลยสักนิดเดียว สตูกับน้องหมวยไม่มีอะไรที่เข้ากันได้เลยแม้แต่อย่างเดียว สตูเศร้ามาก ถึงกับต้องไปยืนร้องไห้ตามที่ที่เขาและเบิร์ดเคยมีความสุขร่วมกัน ในที่สุดสตูก็ตัดสินใจที่จะไม่สนกฎหมายอีกต่อไป และก็รีบตรงดิ่งไปที่สถานีขนส่ง เพื่อที่จะไปห้ามเบิร์ดไม่ให้เดินทาง สตูรีบมาสุดชีวิต แต่สุดท้ายเขาก็มาไม่ทัน เขาเห็นชายสูงวัยเดินเข้าท่อส่งไป แล้วมันก็ลอยหายวับไปในพริบตา สตูก็ได้แต่บ่นกับตัวเองว่า บ้าเอ้ย ทำไมกูต้องเป็นคนที่ชอบมาสายด้วยวะ ยังดีที่ฉันก็ชอบมาสายเหมือนกัน เสียงดังมาจากด้านหลังของสตู เป็นเสียงของเบิร์ดนั่นเอง เบิร์ดมาที่ท่อส่งสายกว่าเวลาจริง เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีนิสัยชอบมาสายเหมือนกัน สตูรีบโผล่เข้าไปกอดและจูบเบิร์ดด้วยความคิดถึง ทั้งสองคนตัดสินใจว่าช่างหัววิทยาศาสตร์ พวกเขาทั้งคู่รักกันแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว พวกเขาหนีไปด้วยกัน เบิร์ดและสตูซื้อบ้านที่เมืองด้านล่าง และก็เริ่มใช้ชีวิตด้วยกันที่เมืองด้านล่างอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดกฎหมายอีกต่อไป และหนังก็จบลง